ขอเชิญร่วมงานนมัสการหลวงพ่อสำเร็จณธรรมสถานป่าดอนใหญ่บ้านเสารีดตำบลพระเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กำหนดการ 24 มีนาคมทอดพระป่าสามัคคีและร่วมพิธีพุทธาภิเษกสมโภชตลอดคืน 25 มีนาคมเปิดงานนมัสการหลวงพ่อสำเร็จร่วมปิดทองพระตักบาตรประจำวันเกิดตักบาตร108และกิจกรรมการกุศลมากมายกลางวันรับชมหมอลำซิ่งวงใหญ่
แอบรักคนหล่อ
26 มีนาคมร่วมกิจกรรมการกุศลมากมายตลอดทั้งวันกลางคืนชมสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนระเบียบวาทศิลป์ยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงด้านหน้าเวทีที่ตื่นตาตื่นใจค่าดูชมสมทบบุญ100 บาทชมกันโตรุ่ง
เสียงก็เว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง
ในงานขอเชิญเช่าบูชาเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อสำเร็จเหรียญเสมาเนื้อทองแดงบูชาองค์ละ99 บาทเหรียญเสมาเนื้อทองแดงหน้ากากเงินลงยาบูชาองค์ละ299 บาทเหรียญเสมาเนื้อทองแดงหน้ากากเงินบูชาองค์ละ299 บาทเหรียญเสมาเนื้อทองแดงลงยาบูชาองค์ละ199 บาทเหรียญเสมาเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินบูชาองค์ละ299 บาทและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหาสำลีกิติปัญโยเจ้าคณะอำเภอพนา 081-321-1599 พระมหาเสถียรสุธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะอำเภอพนา 098-776-5003 หรือที่พระใบดีกาอาทิตย์อาทิตย์โจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปัจฉิมวัน 098-442-3849 พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 164-132-5429 ชื่อบัญชีวัดปัจฉิมวันร่วมงานนมัสการหลวงพ่อสำเร็จในครั้งนี้ท่านจะประสบความสำเร็จตลอดปีและตลอดไป
เอ้าสายลมต้นผู้ดังเต่าสายลมต้นผู้ดังเต่าข้าผู้กล่าวมาในเน่านังเสียงกันสั่นน้ำน้ำเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอ็นแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายที่เก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาขึ้นมาทางสิเมืองเด้อสิเมืองเด้อ